จะมาโชว์การออกแบบโครงสร้าง Truss เหล็กรูปพรรณต่างๆสำหรับบ้านอาคารหรือโรงงาน เพื่อใช้ในการก่อสร้างหรือนำไปขออนุญาตก่อสร้างกับหน่วยงานภาครัฐได้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เลือกโครง Truss ที่ต้องการ ในที่นี้เลือกโครงถักโค้ง ยาว 16 เมตร A คือช่องห่างนะครับ ช่องละเมตร B คือความสูง C คือความสูงของโครง Truss จำนวนโครง 6 ระยะระหว่างโครงสมมติเป็น 5 จุดรองรับ hinge ซ้ายขวา roller วิเคราะห์ที่ 10 เมตร โปรแกรมก็จะสร้างโครง Truss ออกมาให้ดูนะครับ เราสามารถเลือกเหล็กรูปพรรณได้ ใส่ข้อมูลโครงการ ในที่นี้จะประมวลผลเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ซึ่งผลลัพธ์ก็จะออกมาให้เราให้ได้เห็นนะครับ แรงภายในชิ้นส่วน แรงปฏิกิริยา น้ำหนักบรรทุกคำนวณมาเสร็จสรรพครับ แรงภายในชิ้นส่วน แล้วก็ขนาดหน้าตัดของเหล็กโครง Truss ในครั้งนี้นะครับ ขนาดเหล็กใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับความยาวของ Truss นะครับ สามารถปริ้นเพื่อไปออกแบบต่อหรือขออนุญาตก่อสร้างได้นะครับ สนใจบริการสอบถามได้ครับ ราคากันเองคุยได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเยี่ยมชม สวัสดีครับ